สวัสดีค่ะวันนี้เรามาย่างปลากันนะคะ เรามาแกงปลาย่างกับยอดขามแล้วก็ผักบุ้งนะคะ ย่างให้อ้อมคลุงไปเลย ย่างปลาเสร็จเรามากว้านผักบุ้งกันนะคะ นี่ยอดส้มขามอ่อนนะคะ ย่างปลาเสร็จเรามาเก็บปลากันนะคะ เอากลางเอาไรออกให้หมดนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ ใส่เครื่องแกงกะทินะคะ ใส่เคยค่ะ เน้นเครื่องแกงกับเคยนะคะ ให้ละลาย แกงเดือดเร็วนะคะ ก็ใส่ปลาค่ะ ทำด้วยผักบุ้งนะคะ เพราะว่าปลาปลาอันยางทุกไหวเร็วนะคะ ก็ใส่ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็สุกแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยยอดขามค่ะ เราก็มาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่แป้งหวานลงไปนะคะ รสดีค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ปรุงคักๆแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงปลาย่าง ใส่ยอดขามแล้วก็ผักบุ้งนะคะ